สวัสดีค่ะ ช่วงต้นคลิปนิมขอแทรกขายของนิดนึงนะคะ นั่นก็คือหนังสือตัวเลขและสีที่ให้คุณให้โทษ ในหนึ่งเล่มมีจำนวนทั้งหมด สาม เดือน ล่าสุดเป็นของเดือนตุลาคมถึงธันวาคม ราคาเล่มละ หนึ่งร้อยสิบสี่ บาท ไม่รวมค่าจัดส่ง คนไหนที่สนใจสามารถสั่งซื้อได้นะคะ แอดมาที่ ไลน์ ไอ ดี anya.nimnim ต่อไปเรามาฟังคำพยากรณ์รายปักษ์กันค่ะ ของคลิปนี้สำหรับผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีนะคะ ช่วงต้นบางท่านจะเป็นช่วงที่ประสบกับสภาวะที่ไม่ค่อยมีความสุขกับงานที่ทำ สำหรับท่านที่มีคู่รักความรักในช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ไม่ค่อยจะสดใส และอาจจะมีเหตุที่กระตุ้นให้คุณมองว่ามันเป็นภาระของคุณในช่วงนี้ได้ นอกจากนี้ยังมีเรื่องใหญ่ๆเข้ามา ให้คุณต้องยุ่งไปกับมัน จนอาจทำให้คุณเกิดความร้าวฉาน หรือมีความคิดเห็นที่ไม่ตรงกันกับคนรัก ซึ่งบางท่านอาจจะเป็นหุ้นส่วนก็ได้นะคะ หรืออาจจะเป็นเพื่อนร่วมงาน ช่วงกลางเป็นช่วงที่ยังคงเจอกับความทุกข์จากการงาน หรือถ้ามีคนรักก็จะมีความทุกข์ที่มาจากคู่ครอง สำหรับท่านที่มีบุตรหลานอาจจะต้องระวังบุตรหลานที่ทำตัวเกเร หรือไม่มีเรื่องมีราวทำให้คุณต้องมานั่งแก้ปัญหาหรือวุ่นวายไปกับพวกเขานะคะ หรือบางท่านอาจจะมีบุตรหลานที่ป่วยหนัก หรือไปติดโรคติดเชื้อมาในช่วงนี้ สำหรับผู้ที่โสดอาจจะต้องระวังคนที่มีอายุน้อยกว่าจะสร้างเรื่องให้กับคุณได้ หรือคุณอาจจะต้องวุ่นวายอยู่กับเรื่องราวที่มีความยุ่งยากสลับซับซ้อน และยังเป็นเรื่องใหม่ที่คุณเองก็ไม่ได้มีประสบการณ์มาก่อน ทำให้ต้องเสียเวลาไปกับเรื่องที่มันน่ารำคาญ ช่วงปลายเรื่องยุ่งยากที่ประสบสภาวะในช่วงกลางจะยังไม่จบ และจะเจอกับสถานการณ์ในลักษณะแบบพวกมากลากไป ทำให้คุณจำต้องวุ่นวาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคนหรือสิ่งของ โดยที่มันจะประดังกันเข้ามาในช่วงนี้ เป็นช่วงที่ทำอะไรก็ไม่ราบรื่น หรือไม่ค่อยจะได้รับความร่วมมือสักเท่าไหร่ คำแนะนำสำหรับบางท่านที่โดนมัดมือชก หรือมีโอกาสให้ต้องไปเกี่ยวข้องกับสถานที่เที่ยวกลางคืน หรือที่อโคจรต่างๆ หากหลีกเลี่ยงได้ก็ควรงดไปในช่วงนี้ หรือถ้าทำไม่ได้อาจจะด้วยความจำเป็นบางอย่างบีบบังคับ ก็ควรจะมีสติอยู่เสมอ พยายามเลี่ยงพวกเครื่องดื่มหรือของมึนเมานะคะ ที่มันจะบั่นทอนสติ แล้วก็ควรจะศึกษาพวกทางหนีที่ไล่ต่างๆนะ ว่าถ้าเกิดปัญหาขึ้นมาในสถานที่ลักษณะแบบนี้เราจะแก้ปัญหาหรือหาทางออกได้ยังไงนะคะ เมื่อเกิดเหตุฉุกเฉิน สุดท้ายนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณสำหรับทุกๆการรับฟังและการติดตาม แล้วเรามาพบกันใหม่ในปักหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ